สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนคลับของสยามมวยมัน ผู้ที่รอติดตามกดไลค์กด subscribe กันอยู่นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในศึกจิตรเมืองนนท์ในวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น จุดหมายเลข สิบแปด ณ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย นะครับ ก็จำนวน สี่ คู่นะครับ คู่พิเศษเนี่ยเดี๋ยวให้ช่วงท้ายคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากฟังนะครับเลื่อนไปท้ายคลิปได้เลยนะครับ มีสรุปให้ฟังนะครับเฮาไฟเจอกับนัทนะครับ แล้วก็ก้าศึกเจอกับเพชรปีชานะครับ จอมเดชเจอกับรณชัย แล้วก็กำปั้นทองชห้าพยัคฆ์เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับเป็นสี่คู่ที่เราจะวิเคราะห์ให้กันในวันนี้ แล้วก็นำข้อมูลมาให้กันในวันนี้นะครับ ก็ผลมวยเมื่อวานเนี่ยเจ็บกันไปเยอะนะครับ <laughs> แต่ผมไปเน้นตัวเดียวคืออัสลามจอนนะครับ เป็นมวยเดินมวยบู๊ดุดันนะครับ ก็ชนะคะแนนไปได้นะครับ สามเพชรเมื่อวานชนะอยู่ที่เพชรสองเพชรอ่าเพชรหนึ่งอยู่คนเดียวนะครับ นอกนั้นก็เพชรสามเนี่ย ที่จริงถ้าเดินช่วงท้ายยกเนี่ยผมว่ามีโอกาสชนะมากกว่านะครับ ยกสามเนี่ยไปตั้งรับซะงั้นนะฮะทำให้อ่าเสียคะแนนไป นะครับ ก็ไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ส่วนทางด้านเพชรสองก็ มาเหนือจริงๆนะครับ โดนน็อกไปเลยนะครับ สองสามหมัดก็โดนน็อกนะฮะ เพื่อไม่เสียเวลาไปดูคู่แรกนะครับ เฮาไฟเจอกับนัทตีเจริญมวยไทยนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ นะครับ เฮาไฟชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันอายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดลำพูน ชกมาแล้ว หกสิบ ไฟเป็นมวยฝีมือซ้อมที่หงทองมวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ ปล่อยปล่อย ห้าสิบเก้า กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับช่าง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หรือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนัตตีเจริญมวยไทยเนี่ยก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันอายุ สิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นคนอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้วแปดสิบไฟต์เป็นมวยฝีมือซ้ำที่ศิษย์แจ็คมวยไทยจังหวัดบุรีรัมย์ น้ำหนักปล่อยๆหกสิบ กิโลกรัมคุมมา สอง กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะ ขาต่อยหมัดแรง นะครับหนักแรงทุกลูกนะครับสำหรับนัทตีเจริญมวยไทย นะถ้าพูดถึงการพัฒนาฝีมือการชกเนี่ยก็เห่าไฟเนี่ย มีความพร้อมความฟิตดีกว่า แต่วันนี้โอกาสชนะเนี่ยผมให้เท่ากันนะครับความพร้อมเท่ากัน ความสดชื่นการชกประสบการณ์อยู่ที่ทางด้านนัทตีเจริญมวยไทยนะครับความทนทานแข็งแกร่งการได้เปรียบน้ำหนักอยู่ที่ทางด้านเห่าไฟสิทธิผู้กำกับจอมสืบนะครับแล้วก็แรงพละกำลังด้วยนะครับ เห่าไฟไฟล่าสุดก็เจอกับเหรียญเพชร สองไฟติดก่อนหน้านี้ก็ชนะนอกยกสองในศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนเหลี่ยมเพชรลูกเจ้าพ่อปืนใหญ่ชนะนอกยกสามกับเจ็ดเดือนเพชรกระสัง แล้วก็แพ้นอกยกสามกับสายเดี่ยวเกียรติบ้านเพชรนะครับชนะคะแนนปราบอัศวินสิทธิ์นายกสมศักดิ์ น่ากลัวมากนะครับสำหรับสถิติชนะติดต่อกันแบบนี้เนี่ย ไฟที่เราจะ เลือกเขาเนี่ยจะแพ้นะครับ นัตตีเจริญมวยไทยก็ไฟล่าสุดเป็นการแพ้คะแนนให้กับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับแพ้ให้กับสิงห์สังโรงสิทธิ์นายกอนงแล้วก็ชนะนอกยกสี่พยัคฆ์สำโรงตุลาหนึ่งเก้าชนะคะแนนเพชรภูมินเพชรเกียรติเพชรนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับก็ไปเล่นบ้านเขาก็ไปแพ้ซะงั้นนะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชรแสงทองแสงทองคาแก๊สแพ้นอกยกสามกับแสนเอกสราชภูมิวันนี้ลอยลำมาอีกแล้วนะครับสำหรับทางด้านเห่าไฟผู้กำกับจอมสืบนะครับในคู่นี้นะครับแต่ผมก็ มันก็น่ากลัวนะครับสำหรับรายการนี้เหมือนกันนะครับบางทีก็ต่อมาแบบลอยลำ แล้วก็โดนไปก็มีนะครับ แต่เห่าไฟเนี่ยผมดูฝีไม้ลายมือล่าสุดแล้วเนี่ย เขาใช้จังหวะฝีมือได้ดีนะครับหัวสมองเนี่ย การเป็นมวยดีถ้าไม่โดนนัดนี้นะครับถ้า ถ้าไม่มาเอานัดนี้นะครับจะเอานัดไหนนะฮะ ก็ต้องเป็นนัดตีเจริญมวยไทยนะครับต้องมาเอานัดตีเจริญมวยไทยให้ได้นะครับก็เป็นประเภทมวยเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันสำหรับเฮาไฟผู้กำกับจอมสืบ นะครับประสบการณ์ก็น้อย น้อยกว่าประมาณยี่สิบไฟต์นะครับแต่ว่าเบอร์กระดูกเนี่ยบอกเลยว่า ดีกว่านะครับส่วนสูงห่างกันแค่สามเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับจะไปทางด้านเฮาไฟสิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบ กล้าศึกสสมาคมในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์กับเพชรปีชาสการไฟฟ้า กล้าศึกก็ชกล่าสุดสองเดือนเจ็ดวันอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนอำเภอนาดีจังหวัดนครสวรรค์ ชกมาแล้วหกสิบไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่อภิชาติมวยไทยยิมจังหวัดสิงห์บุรีน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมคุมมาสองกิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบหกก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบหกหรือหนึ่งร้อยสิบหกก็เป็นพิกัดของเจ้าตัว นะครับหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยบอกเลยว่าวิ่งได้ฉิว เป็นมวยประเภทมวยขวาเปิดเกมชนปั้มตีแข็งแกร่งเดินตลอดมีศอกเสริมปอดใหญ่ปลายแรง เพชรปีชาก็ชกล่าสุดสามเดือนสี่วันอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนอ่าอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้วหกสิบไฟเป็นมวยครบเครื่องซ้อมที่ลูกบุญมีจังหวัดบุรีรัมย์ ปล่อยปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบหกก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ก็เป็นมวยสไตล์เสกสรรบวกยอดหลัก ยอดเหล็กเพชรนะครับสำหรับเพชรปีชา เตะขาเจาะยางนะครับต่อยหมัดแรงเข้าก่อนลุ้นก่อนมีสิทธิ์น้ำหนักได้เลยนะครับสำหรับทางด้านเพชรปีชา ถ้าพูดถึงการพัฒนาฝีมือการชก นะครับก็พัฒนาได้ เท่ากันนะครับทั้งความพร้อมความสดช่วงการชกประสบการณ์ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับความพร้อมจะดูไปทางด้านกล้าศึกสสมาคมเนี่ยจะพร้อมกว่าได้เปรียบน้ำหนักดีกว่าเพราะว่าหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยของเขาเนี่ยจะไหลมาพิกัดนี้เลทนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งก็ให้เท่ากันนะครับแต่โอกาสชนะเนี่ยผมยังว่ากล้าศึกสสมาคมเนี่ยได้โอกาสชนะมากกว่านะครับส่วนสูงดีกว่าไฟล่าสุดก็เป็นการชนะพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ชนะนอกยกสองกับเอไลล่าวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ในศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สอง แล้วก็แพ้คะแนนให้กับทัพ ทันเทพนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เนี่ยก็ ยังถือว่าใหญ่ไปสำหรับเขา ครับแล้วก็หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เนี่ยก็แพ้ให้กับทันเทพสองไฟต์นะครับที่แพ้นะครับแล้วก็แพ้ให้กับสามต่อในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์นะครับชนะนอกยกสองกับ อนันตชัยนะครับ ส่วนทางด้านเพชรปิชาก็ไฟต์ล่าสุดในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ศึกมวยไทยเจ็ดสี สำรองสาย บี นะครับก็แพ้คะแนนให้กับกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับแพ้ให้กับก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ก้องบุรพาเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยอยู่ในศึกมวยวันแชมเปี้ยนชิพ นะครับกำชัยชนะไปได้นะครับสู้แบบดุดันมาเป็นรองด้วยนะครับโอ้โห แต่ผมไปสวน <laughs> ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกนะครับแพ้ให้กับนิติกร นะครับ เจ พี Power นะครับแล้วก็แพ้ให้แพ้คะแนนกับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้ว แพ้ให้กับโคจสิทธิ์ท่าแสยาสัตว์นะครับก็ ถึงแม้ว่าจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับแต่ผมว่ากล้าศึกยังไงวันนี้ก็ จะหนักจะเต็มได้นะครับเป็นมวยที่บู๊ดุดันเดินติดดีแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับไปกล้าศึกครับ ส่วนคู่ที่สี่จอมเดชไซรัสยิมนะครับชกกับรณชัยวินอุบลนะครับวันนี้มวยรองเนี่ยมัน น่าเล่นจริงๆนะครับแต่ว่ามวยต่อวันนี้เนี่ยเบอร์กระดูกเขาเก่ากว่านะครับ จอมเดชก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาแล้วร้อยไฟต์เป็นมวยขวาบู๊ซ้อมที่ไซรัสยิมน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกก็ก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ในค่ายจิตเมืองนนท์เหมือนกันนะครับไข่ดำเกียรติเปเป้นะครับมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยแรงนะครับบู ดุดันปั้มตีแข็งแกร่ง รณชัยก็ ชกล่าสุดหนึ่งเดือนแปดวันอายุยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนอำเภอกันทารม จังหวัดศรีสะเกษ ชกมาแล้วเจ็ดสิบห้าไฟต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องซ้อมที่ปพินพัฒน์ ปล่อยปล่อยหกสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดหลักเหลี่ยมดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมเนี่ยบอกเลยว่ามีดีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติโอกาสชนะเป็นของจอมเดชไซรัสยิมนะครับความพร้อมเท่ากันความสดได้รณชัยช่วงการชกได้รณชัยประสบการณ์การได้เปรียบน้ำหนักอยู่ที่ทางด้านจอมเดชไซรัสยิม แรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งก็ให้เท่ากันนะครับ ดูรูปร่างเนี่ยจะเป็นทางด้านรณชัยสูงกว่านะครับจอมเดชนี่มาหนามาบึกมาแข็งเลยทีเดียวนะครับจอมเดชไฟล่าสุดชนะนอกยกสามกับโกโก้แลนด์ชนะนอกยกสองกับสิงห์มณีแพ้ให้กับมัจจุราชปอพงสว่าง ชนะนอกยกสี่กับเพชรบันดุงแล้วก็ชนะคะแนนเอกอาวุธแพ้ให้กับเอกอาวุธนะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนหน้ารณชัยไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเสือสยามแก้วสำริดแล้วก็ชนะนอกยกสองกับจนาเสมอกับเพชรศิลาจิตเมืองนนท์แล้วก็ แพ้ให้กับเสือสยามแก้วสำริด นะครับ สองไฟติดเลยก็ว่าได้นะครับไปแพ้ทางเสือสยามแก้วสำริดนะครับ คู่นี้ผมมองว่า จอมเดชไซรัสยิมเนี่ยเขากระดูกเบอร์แข็งกว่า นะฮะยังไงก็แข็ง เป็นมวยบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งด้วยนะครับขอจะไปทางด้านจอมเดชครับ แล้วก็กำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ก็ เจอกระดูกกับความสดอีกแล้วในคู่นี้นะครับกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ชกล่าสุดยี่สิบหกวันอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเป็นคนอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วเก้าสิบไฟเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่ชอห้าพยัคฆ์ปล่อยปล่อยห้าสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสองก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง เหลือหนึ่งร้อยสิบสองเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าหักเทดี นะครับในธรณีก็ชกล่าสุดสองเดือนหนึ่งวันอายุยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยซ้ายฝีมือ ซ้อมที่จิตเมืองนนท์นะครับน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมคุมมาห้ากิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสองก่อนชั่งหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดไป ศูนย์จุดสองเหลือหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นมวยซ้ายครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเข่าหักแทง หมัดศอกคมเก๋าเกม นะครับสำหรับทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้โอกาสชนะเนี่ย พอมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับสำหรับกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์กับเหนือธรณี ประสบการณ์อยู่ที่ทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ความพร้อมให้กำปั้นทองนะครับความสดด้วยนะครับ ความได้แข็งแกร่งแรงพละกำลังกันได้เป็นน้ำหนักเท่ากันนะครับกำปั้นทองไฟล่าสุดเลยเป็นการชนะบุญชัยสอบุญมิลิตในศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ชนะเบอร์หนึ่งสสลาชีพชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนแพ้กับสกลพัฒน์นะครับ ส่วนทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำเก็บฟูเฟื่องแล้วก็ชนะคะแนนจิ๊กซอว์ชนะอ่าก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนจิ๊กซอว์ซิไทยแลนด์ในเพชรยินดีช่วงที่สองแล้วก็กลับมาชนะ อีกครั้งใน ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นเมืองครับแล้วก็แพ้จิ๊กซอว์ซิไทยแลนด์ในศึกเพชรยินดีอีกก่อนหน้านี้เลย นะครับ สี่ไฟติดเจอจิ๊กซอว์สี่ไฟติดไม่ต้องไปชกกับใครแล้วนะครับแพ้ไปสองไฟแล้วก็กลับมาชนะนะก็ จับมือจับไม้จับมือกันไป นะครับไม่รู้จะทำอะไรผู้ชกมีคนเดียวนะครับสี่ไฟทั้งมวยมาสนามเมืองเพชรยินดีนะครับแล้วก็เพชรยินดีช่วงที่สองแล้วก็กลับมามวยมาสนามเมืองอีก นะแล้วสุดท้ายก็มาเจอกับสิงห์ดำเก็บฟูเฟื่องนะครับไม่รู้เจอใครแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปชนะนอกยกสี่กับเพชรเดินดง ชนะคะแนนเพชรเอก ชนะคะแนนชาติพิชิตชนะคะแนนสกลพัฒน์โชติบางแสนครับท็อปนิวสิจิตเมืองนนท์นะครับก็ ศึกนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับแต่เล่นในเจ้าบ้านเมื่อไหร่เนี่ย จะชนะทุกไฟ นะครับ แต่ก็ยังกลัวๆวิวๆอยู่ว่า จะโดนหยิบสดหรือเปล่า นะครับก็ ยังวัดใจทางด้านเหนือธรณีได้นะครับเพราะเป็นมวยฝีไม้ลายมืออยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนกำปั้นทองก็ต้องดีตัวเองขึ้นมาให้ได้นะครับ จะไปทางด้านเหนือธรณีในคู่นี้นะครับ ไปดูผลสรุปนะครับ ผลสรุปคู่แรกเห่าไฟ สิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบเจอกับนัทสิทธิ์แจ็คไทยแลนด์คู่นี้ชอบไปทางด้านเห่าไฟคู่ที่สองกล้าศึกเจอกับเพชรปิชาคู่นี้ไปทางด้านกล้าศึก ระวังระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับกล้าศึกกับเพชรปิชาคู่นี้ กล้าศึกเนี่ยถ้าไปลองได้เนี่ยให้ลองไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยพลิก อ่าน่าน่าจะเป็นกล้าศึกออกมาต่อก่อนนะครับให้ไปเพชรพิชาเสร็จแล้วก็ช่วงหยิบสดเนี่ยก็ไป ถ้ามีราคาลองให้ก็ไปกล้าศึกด้วยนะครับอาจจะได้ทั้งสองฝั่งนะครับออกใครก็ได้นะครับ ภายงามกับยอดขุนพลนะครับคู่นี้ ภายงามกับยอดขุนพลรอสักครู่นะครับดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับภายงามกับยอดขุนพลเนี่ยผมว่า อ่า ผมว่าพายงามน่าไปมากกว่านะครับมีความหนาความบึกกว่านะครับแล้วก็ มีประสบการณ์เทียบเทียบกันไล่ๆกันนะครับไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับสองคนนี้นะครับ ก็ยังจัดพายงามช้างศึกมวยไทยได้นะครับ แล้วก็ จอมเดชไซรัสจิมเจอกับรณชัยกวุฒิชัยคู่นี้ขอไปทางด้านจอมเดช มวยแข็งนะครับใหญ่นะครับแต่ความสูงเป็นรองเท่านั้นเอง คู่สุดท้ายกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์เจอกับเหนือ กอาธรณีจิตเมืองนนท์ คู่นี้ไปทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ก็อยากให้หยิบสดเหมือนกันนะครับถ้าทีแรกอ่า หยิบสดช่วงกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์เนี่ย อาเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เนี่ยเป็นรองนะครับแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยไปกำปั้นทองก่อนแล้วก็ค่อยมาเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับถ้าใครเล่นเป็นนะมันจะออกตัวง่ายนะครับก็เป็นสี่คู่สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ ไปเห่าไฟไปกล้าศึกไปพายงาม นะครับไปจอมเดชแล้วก็ไปเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับทั้งห้าคู่ ลองวัดวัดใจกันไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ